เฮโมซัววันนี้นะคะจอยอยู่ที่ชายทะเลปากพนังกับทุกคนเนอมาตะค่ะฉันพาไปห้าหอยเสียบเอกว่าจังหูจังงั้นเม็ดมาเร็ว สวัสดีค่ะ จอยมาเร็วกับเสียงเจวเจวมาแต่ไกลเฮมาเร็วโมซัววันนี้นะคะจอยพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไปขุดหอยเสียบกับทุกคนค่ะรู้จักกันไหมคะหอยเสียบกับทุกคนเออมันจะอยู่ในทรายบริเวณชายทะเลค่ะเพื่อนเพื่อนคนไหนอยากอีตามไปขุดเดี๋ยวเล่พิกัดถ่ายคลิปนะคะเดี๋ยวจอยบอกว่าอยู่ตรงไหนค่ะแต่ตอนนี้เราไปขุดหอยเสียบกันก่อนโมเธอเฮ้อสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมในการไปขุดหอยเสียบอันดับแรกคือวักค่ะทุกคนค่ะวักที่แม่จ่ายแกงอะไรโมเตอร์ไปเอามาเลยค่ะแล้วก็ห้าตะกลาสักใบหรือว่าโคมสักลูกค่ะทุกคนค่ะถ้าที่บ้านไม้โคมก็ห้าทั้งค่ะทุกคนเออและพอเราไปถึงบริเวณชายเล่ชายหาดแล้วเราก็นั่งลงค่ะเราก็ค่อยๆเนี่ยค่ะเอาวักเนี่ยกายกายมาเรื่อยๆทุกคนเออกายไส้มาเรื่อยๆกายไปมั่งคุดไปมั่งหลังจากนั้นพอเราทยอยกายไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะวักของเราหรือว่าตับปีของเรามันก็จะไปกระทบกับหอยเสียบมันจะดังดังแก๊กพอดังแก๊กปุ๊บเร็วทุกคนเออฮันแหละค่ะคือหอยเสียบพอมันตบกับทับพีมันก็จะดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้แหละทุกคนนั่นแสดงว่าที่ตรงนั้นมีหอยเรียบร้อยเลยทุกคนเออไม่ต้องรอช้าทุกคนค่ะทยอยกายทยอยขุดไปเรื่อยๆแล้วเฮ้คิดว่าเพลินพลือถ้ายิงที่ตรงไหนนะมีหอยมาคิดว่าเฮ้นุกนี่ขุดกันได้เร่งจอยเล่กันจังตอนแรกคิดว่าฟูงหอยเสียบพอเล่ไปเล่มาตู้ก็หอยได้ชูเร็วทุกคนเออ <laughs> เฮ้อย่าว่างแต่อีโมกับทุกคนเออเล่นี่ก่อนเล่นี่ก่อนเธอเล่มั่งแต่ระว่างคุดด้วยเทียบลูกปลาดุกก็ยังปูนี่ไม่รู้ปูอะไรทุกคนเออไม่รู้กินได้ไหมคิดว่าจังหูเม็ดคิดว่าไอ้กามกามเมื่อนี่เต่าแก้อย่าว่างอีโมเปือนคุดอ้อยเทียบกันได้จังหูเร็วเราไปคุดอ้อยเทียบกันต่อค่ะทุกคนค่ะมาเร็วๆมาเร็วๆ ขุดกันนุกขุดกันเพลินเปือนเปือนเนอยิงตรงไหนนะคะถ้าเกิดเราไก่ใส่ปบห้อยหมากหมาเกคิดว่าจังงูจังงั้นเม็ดบริเวณนี้นะคะช่วงนี้หอยเสียบขึ้นมาอยู่เยอะมากๆค่ะทุกคนคะแล้วก็ไม่ได้มีทั่วไปมันจะขึ้นเฉพาะบางหาดเท่านั้นและก็เป็นบางพื้นที่ด้วยซ้ำไม่ได้มีทั่วไปค่ะทุกคนเออถ้าเกิดบริเวณไหนเริ่มมีหอยเสียบก็บอกได้คำเดียวว่าตรงนั้นมีจังหูจังงั้นเม็ดเตอเลยมั่งเตาคิดว่าแม่ฉันตามมากันไม่ใจเต่าแต่แม่ค่ะพอมั่งน้องมั่งบ่เห็นฉันได้ว่าเทียบหมาก็ขับรถตามจนมาห้ากันเตอเลยตาคิดว่าคุดกันเปลื่อนปลื้อ ข้าวมาเคเคข้าวมาเคเคเห็นหรือไม่ทุกคนนี่แหละค่ะคือรูหอยเสียบค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เราเห็นรูแล้วนะคะเราค่อยๆเอาวักของเรากายไปเรื่อยๆกายทรายไปเรื่อยๆหลังจากที่เรากายไปแล้วเราก็พบหอยเสียบแล้วค่ะนี่แหละทุกคนเออถ้ายิ่งมีรูมากๆนะเฮจอยบอกได้คำเดียวค่ะว่าหอยเสียบจังหูจังหันแม้แต่ตอนนี้เราทยอยกายทรายก่อนค่ะทุกคนเออเปื่อห้าหอยเสียบค่ะ หลังจากที่เรานั่งคุดหอยเสียบมันสักพักแล้วก็ได้เวลาที่เราอีกกลับบ้านค่ะแต่นี่ก็คือหอยเสียบที่เราได้วันนี้มันจะมีติดทรายมามั่งลูลามามั่งซกปลกมามั่งเราก็นำไปล้างกับน้ำทะเลและนี่ค่ะทุกคนค่ะคือหอยเสียบที่จอยได้วันนี้เฮ้คิดว่ามาไม่นานเท่าได้ที่ตัวเลยมั่งจะได้เป็นตะกลาตะกลาหรือว่าบ้านจอยเรียกว่าได้เป็นชาชาค่ะทุกคนเออสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากไปห้าหอยเสียบจอยจะมาแจ้งพิกัดดังต่อไปนี้ค่ะให้เพื่อนๆขับรถไปที่สะพานตัวที่ชายทะเลหัวถนนปากพนังนะคะแล้วก็ให้เดินตามโขดหินไปทานร้านซ้ายมือเดินไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะไปเจอตอนโดนหรือว่าตอนหูกวางใต้ตอนหูกวางจะมีศาลาไม้ไผ่อยู่หนึ่งหลังค่ะนั่นแหละค่ะฝั่งตรงข้ามด้านขวามือก็จะเป็นชายเล่ตรงนั้นหอยเสียบจังหูจังหันเม็ดเธอลงไปห้าได้เลยค่ะและก็มีจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะอย่าลืมเดินไปให้เจอศาลาไม้ไผ่ด้านซ้ายมือค่ะที่สำคัญต้องไปช่วงเวลาน้ำทะเลลงเท่านั้นถ้าเป็นช่วงน้ำทะเลขึ้นไม่สามารถหาหอยเสียบได้ทุกคนเออแค่ไปกันนะว่างนี้หอยเสียบขึ้นจังหูจังหันเม็ดเร่